วิธีการใช้ Google อะไร Authenticator เปิดใช้งาน ก็จะมีอยู่2รูปแบบนะครับ ตอนนี้หน้ารูปแบบมันเปลี่ยนไปนะครับ จะมีสแกน QR Code กับป้อนรหัสนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาที่ Facebook นะครับ เข้ามาที่นี่ครับขวาบน จิ้มไปแล้วมาด้านล่างนะครับ การตั้งค่าตรงนี้ นะครับเลื่อนมาด้านล่าง นะครับ เสร็จแล้วมาที่การรักษาความปลอดภัยตรงนี้ มาเลือกที่ Protect ตรงนี้ครับ กดถัดไป กดถัดไป เปิดการยืนยันแบบ2ชั้น เดี๋ยวเราต้องเปิดก่อนถ้ากลับไป ยืนยันแบบ2ชั้นตรงนี้ครับ เราจะยืนยันด้วยตัว Google Authenticator นะครับ หรือ Duo Mobile ก็ได้มี2ตัวนะครับ กดเข้าไป มันจะให้ QR code มากับรหัสผ่าน ด้านล่างนะครับ ให้เราให้ใช้รหัสผ่านด้านล่างตัวนี้ นะครับ กดค้างปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่าคัดลอกข้อความไปยังคลิปบอร์ด กด Recent App มาที่ Authenticator โอ้ย นะครับกดตรงนี้ครับ ป้อนคีย์ ตั้งชื่อนะครับว่า Facebook มีกี่ตัวก็ตั้งไป นะครับ Facebook หลัก รหัส กดเพิ่มนะครับ เรา รหัสไปใส่ กดดำเนินการ กดพิมพ์ เอารหัสใหม่เดี๋ยวรอรหัสใหม่ด้านหลังมันจะหมุนไปใหม่ 819528 รหัสนี้จะหมุนไปเรื่อยๆ 819528เรียบร้อยแล้วเปิดการยืนยัน2ชั้นเรียบร้อยแล้ว นะครับ เรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คกัน รีเซ็ตแอปไปก่อน เริ่มมาด้านล่าง ตั้งค่า ความปลอดภัย เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ Facebook Protect คือผมมายืนยันด้วยมือถือไม่ได้นะครับ เราต้องใช้แอปพลิเคชันตัว <coughs> Authenticator ตัวนี้นะครับ เป็นการยืนยัน 2 ชั้น 2 ขั้นตอนนะครับ เมื่อมันถามรหัส เราต้องเข้าไปที่แอปตัวนี้นะครับ แล้วเนี่ยรหัสมันจะหมุนอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาทุกๆ 10 วินาทีนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ